สวัสดีค่ะมาพบกับช่องจันเจ้าพากินนะคะวันนี้น้ำพริกปลาร้าค่ะคุณ พริกปลาร้าผักสดของแตงกวามะเขือนะคะถั่วฝักยาวแล้วก็มีปลาเกลือค่ะอันนี้หัวปลาเกลือค่ะทุกคนนี่ทอด กินข้าวกันนะคะ กินมือบ้างกินช้อนบ้างนะคะเพราะว่าปลาเกลือต้องใช้ มือ นี่ค่ะทุกคนปลาร้าตำเองนะคะสับใส่กระปุกไว้แล้วก็ ตักใส่ถ้วยมากิน อืม ข้าวปลาเกลือ สะอึกตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วค่ะทุกคนเอากินข้าวก็เลยแบบมาสะอึกก่อนเนาะมันติดคออ่ะ ทำยังไงจะหายคะ สะอึกตลอดเลย นะคะถั่ว อืม อร่อยมากค่ะ ชอบกินแบบหัวปลาก้างปลาอะไรเงี้ยทุกคน นั่งแทะแบบ เนื้อมากก็ไม่อร่อยนะไม่ชอบกินอีกนะ แตงกวาลูกกำลังแบบว่าคนดู ตำเองนะคะนะคะน้ำพริกกับน้ำพริกปลาร้าแบบโบราณค่ะใส่แบบมะขามเปียกนะซอยใบมะกรูดใส่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่น้ำไม่ใช่แบบน้ำพริกอ่าปลาร้าแจ่วบองไม่ใส่แบบไม่ใส่ข่าตะไคร้นะคะแบบเป็นเจ้าตามแบบโบราณเลยอะ แบบว่า ตำแบบว่า กระเทียมกับพริกแห้งใช่ไหมตำแบบว่า แหลกๆแต่แบบว่าไม่แบบละเอียดมากเท่าไหร่ค่ะ ก็ สับปลาร้าแบบละเอียดเลยใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ใส่ ใส่ผงชูรสใส่น้ำมะขามเปียกใส่อะไรไปแบบ ก็เอาแบบเผ็ดที่เราชอบพอดีเนาะแบบไม่เผ็ดมากอะ ที่เรากินได้อะแบบตามเองอะ พอเราเอาไปผัดพอปลาร้าเราสุกแล้วเราก็ใบมะกรูดใส่ ซื้อปลาร้ามาสามกิโลค่ะทำแจกเพื่อนๆแล้วก็ตัวเองเอาไว้กินนิดหน่อย ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนผักอะต้องกินทุกวันไม่รู้เป็นอะไร มันขาดไม่ได้จริงๆนะ น้ำพริกเนี่ยก็ต้องมีทุกวัน อืม คิดถึงอยู่แบบอยู่บ้านนอกเราเนาะ ปลูกผักเองอะไรเอง กินเองนะคะ ไม่มียาไม่มีสารพิษเนาะ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยไก่แบบขี้ไก่ขี้วัวอะไรเงี้ยเนาะใส่ไป ธรรมชาติดี กินแบบไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องกลัวยาแล้วทุกคนเนาะ กินแบบสบายอะ เมื่อก่อนอยู่บ้านอยู่บ้านใช่ไหม ก็ปลูกเองเหมือนกันนะถั่วฝักยาวแตงกวามะเขือพริกอะไรเงี้ย เนี่ยกลับบ้านทีหนึ่งพิษณุโลกใช่ไหมคะทุกคน น้าชอบปลูกผักน้าก็จะไปเก็บ ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ถั่วฝักยาวเก็บสดๆใช่ไหมคะทุกคนตำถั่วในแบบหวานกรอบอร่อยมาก น้านะเขาก็ไปปลูก ตรงตรง ทางเดินที่ไปนาใช่ไหมข้างๆอะปลูกตรงนั้นอะ เขาเรียกปลูกอะไรตรงคันนาใช่ไหม เรียกไม่ถูก นั่นแหละเขาปลูก ปลูกถั่วปลูกมะเขืออะไรอย่างเงี้ย อือหือกินแบบแล้วก็เก็บมากินใหม่ๆถ้าเราไม่ตำถั่วใช่ไหมเอามาแกล้มกับกิน กินส้มตำอือหือถั่วเขาแบบหวานมากเขาแบบไม่ใช่ถั่วเส้นนะทุกคนแบบเป็นถั่วเนื้อ ถ้าถั่วเนื้อใช่ไหมทุกคนมันจะมันจะแบบกรอบๆนิ่มๆแต่ถ้าถั่วเส้นมันจะแข็งๆหน่อย แต่ถ้าถั่วเนื้อมันจะพองเร็ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเคยเคยเคยปลูกค่ะก็เลยรู้ว่าถั่วเส้นถั่วเนื้อเป็นยังไง เมื่อก่อนเคยเคยไปปลูกถั่วอยู่ในที่เขาใช่ไหมเขาให้ปลูก ปลูกอะค่ะทุกคนแบบที่เขาว่าง เราก็ไปปลูกปลูกทีเป็นไร่ๆสองไร่นะปลูกถั่ว ตอนถั่วเรา ได้ประมาณสิบโลยี่สิบโลเท่าไหร่ ก็แพงอะถั่วก็แพงประมาณกิโลละยี่สิบกิโลละสามสิบพอถั่วเราเริ่มออกเยอะใช่ไหม สี่สิบห้าสิบโลร้อยโลเริ่มถูกแล้วค่ะทุกคนโลหกบาทเจ็ดบาทอื้อหือไม่คุ้มค่าแบบที่เราแบบจ้างคนมาเก็บอะ แต่ทำไงได้เราก็ต้องเก็บใช่ไหมดีกว่าเราปล่อยทิ้งไปก็ยังได้คืนบ้างใช่ไหม ทำอะไรก็ช่างต้องมีความเสี่ยงใช่ไหมทุกคนทำไร่ทำนาทำสวนต้องมีความเสี่ยงทุกคน แต่ว่าถ้าอยู่บ้านนอกเราก็ดีเนาะทุกคน หาผักกินง่าย หาปลากินง่ายเนาะ ตามในคลองตามอะไรอย่างเงี้ย อยู่ง่ายกินง่าย ข่าตะไคร้ กะเพราอะไรอย่างเงี้ย มะนาวเนาะ มะกรูดหากินง่ายปลูกเอง ไม่ต้องไปซื้อไม่เหมือนอยู่ในเมืองใช่ไหมทุกคน อยู่ในเมืองต้องซื้อทุกอย่าง อืมอร่อย จันเจ้าเป็นคนแบบกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ อะไรก็กินได้ แค่มีน้ำพริกก็กินได้ละ ทุกคนก็กินได้ค่ะน้ำพริก ตรงหัวมันจะมันเนาะทุกคน อร่อย ยิ่งหน้าหนาวอะปลาจะมัน อืม นี่ก็อิ่มแล้วค่ะ ไปอีกหนึ่งมื้อ แล้วก็อิ่มไปกินไปหมดไปอีกหนึ่งมื้อ หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะทุกคน ขอบคุณพี่ๆ พี่ป้าน้าอานะคะ ที่เป็นกำลังใจให้จันเจ้าที่ติดตามจันเจ้า ฝากติดตามจันเจ้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ